สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ID เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ID ที่ท่านได้ซื้อไปนั้น มีประกันหลังการขายทุก ID เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับปลาไหล offlane นะครับหรือว่า Kil'Groth ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมเอามาแก้ทางในส่วนของตัวยีน่านะครับเรามาอธิบายเรื่อง rune กันเล็กน้อยนะครับ rune ใส่มา rune ตีไว 26 นะครับ Awake Spirit Dragon Claw และพลังแฝงจะเป็นพลังแฝงนกกระจิบนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว item เดี๋ยวเราค่อยแก้กันในตัวเกมตามสถานการณ์เลยนะครับเพื่อนๆเริ่มกันเลย ตี stack ให้ประมาณ 3 แล้วก็ตีเลยครับ ตีนะครับผม ตีนะครับผมนี่เป็นยังไงเป็นยังไงไม่อยากใช้ flicker เลย ไม่อยากใช้ flick แต่ก็ต้องตามใจที่ต้อง flick ไม่เขาก็มี flicker นี่หว่า เขาไม่ใช้น่าจะคิดว่าไหนๆก็จะตายแล้วค่อยไปใช้ไฟหน้า
An ally has been defeated.
โอเคครับในเรื่องของมังกรเล็กหรือว่านกคู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆผมแนะนำนะถ้าเล่น offlane นะครับ ให้เก็บตัวแรกให้ได้นะครับยิ่งเก็บตัวแรกไว เราจะยิ่งเลเวล4ไวขึ้นนะครับ นี่แล้วเราไปตัดตรงนี้ ถ้าเราตัดตรงนี้เราจะเลเวล4ทันทีนะครับ
Been defeated.
ตัดเลยเราแบบตัวแก้ทางอยู่แล้ว เลเวล4นี่แบบแก้หนักเลยนะครับ นี่4ถามว่าเมื่อกี้พี่โซโล่ไป มันก็เลเวล4อยู่แล้วไม่ใช่เหรอจริงๆมันสามารถเลเวล4ได้นะครับถ้าเก็บนกตัวนั้นแล้วก็ creep wave นะให้ได้ทุกตัวนะครับ4แน่นอน ก็ชิ้นแรกเราก็สะบัดเป็นทารอนเลยครับสะบัด <laughs> อะไรออกมาเป็นทารอนก่อนเลยเนี่ย ให้เราได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดสำหรับยีน่าด้วยมันเป็น fighter ไงตัวมันแข็งอยู่แล้วนะครับ จับ เอาเพื่อน นี่เขาใช้ flicker จริงๆครับ fight นี้ เสีย flicker ไป ตัวถอยว่ะถอยยาวเลย โอ้แล้วฝั่งเขาเล่นได้ว่ะ ฝั่งเขาได้เล่น
Ally has been
ถอยเล่นเสียแล้ว
ช่วยดู
เจอเคนด้วยนะครับ ต้องรวมแล้วเพื่อน ไป นี่เป็นไรโตโร่เลย วัดกันหน่อยต้นเกมแข่งแล้วแข่งกับเพื่อนแข่งกับเพื่อน เอานกกระจิบมา ช่วยเราเจาะในช่วงต้นเกมได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว tank carry อะไรเงี้ยเจาะได้หมดนะครับนกกระจิบนี่ดีมาก นี่กด ulti ครับไม่ติด stun ไม่ติด stun แล้วจับให้ด้วย ไปแล้วจ้า หายแล้วขอฮิวก่อนแล้วกัน รอด ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเวลาที่ยีน่ามันจะรำใส่เราเนี่ยให้กด ulti ไปเลยอยากอยู่อีกเคน ให้กด ulti ไปเลยเราจะรอดทันทีนะครับเพราะว่าตอนที่ยีน่าประกบดาบแล้วเนี่ยเขาต้องชาร์จ2ทีเลยนะ แล้วเราก็ตีฟรีแบบนั้นนะครับโดยที่เราไม่ติด stun ไม่โดนซีซีจากยีน่าเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พูดง่ายๆคือตีฟรีเลยอะ
An ally has been defeated.
หายแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
มีจับบอก
An ally has been defeated.
มีนี่ เพื่อน ไปสุดเราบอกสุดครับตีในป้อม ไดป้อมไดสุดแบบ อะคือ นอนกองโอ้โหตัวนี้ก็ตาย
Has been defeated.
โอเคเดี๋ยวเรามาเช็ค item ของเราสักเล็กน้อยนะครับ เงียวกะ มุลาดีกว่ามุลาช่วงต้นเกมดีกว่านะครับ
An enemy has been
หรือ Broken Spear ดีวะ ขอตัดสินใจแป๊บ ตอนนี้เรามากดดันยีน่าก่อนนะครับ ประกบดาบไปเราจะจ้องจะตีป้อมโอ้โหจะต้องตัดสินใจจะตีป้อมแล้วป้อมแล้วเขาเคลียร์ไม่ทันเคลียร์ไม่ทันอย่างงี้เคลียร์ไม่ทันอย่างงี้เคลียร์ flicker อีกแล้ว Broken ดีกว่า Broken ดีกว่า Broken ตอนนี้ถามว่าใช้กับตัวอะไรนะครับใช้กับ carry ใช้กับ mage แล้วก็ใช้กับเจ้าตัว assassin อย่างเช่นเคนนะครับ3ตัวนี้จะแพ้ Broken Spear อย่างหนักเลยนะครับเพื่อนๆ
Enemy onslaught.
หรือว่า มุลาดีวะมีโตโร่ด้วยเผื่อมันแข็งเกินจะได้ช่วยเพื่อนตี
An enemy has been defeated.
ออก 2เจาะไปเลยเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ <laughs> ในการเอาปลาไหลมาเราก็จะชนะทั้ง2ตัวนะครับจะเป็นยีน่าหรือว่าถ้าจะโดนเคนมา gank ในเลนของเรานะครับเราก็ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่มี ulti เวลาที่เคนสมมติว่า skill 2เคนก็เหมือนแบทแมนแหละ
โจมตี
สองมาปุ๊บแล้ว stun เราเนี่ยกด ulti สวนเลยสวนได้2ตัวนะครับ
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอย
คือถ้าเคนโผล่มาเมื่อไหร่นะครับ ulti สวนเลยถ้าเขาต้องเปิดตัวนะถ้าไม่เปิดตัวอย่าเพิ่งไอ้นี่ อย่าเพิ่งแบบกด ulti นะครับ เปิดตัวปุ๊บใส่เลยเดี๋ยวผมรอดักตรงนี้พรุ่งนี้ผมแนะนำให้มาดักนะครับอย่าตี buff ฟ้าก่อนเราจะได้แบบ1 kill 1 kill ไปไหนแล้ววะไปตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ชิปหายแล้ว ulti หมดแล้วกูโดนเซิร์ง โอ้ patch นี้แบทแมนมัน ulti ไกลนะ ไม่เหมือนแบทแมน patch ก่อนนะครับ จะไปดักเขาตายซะเองพุ่งไปไกลมากอะกูจะตกใจเลยหาตอนแรกหาอยู่ว่ามันพุ่งไปไหนวะ ถอยมา สวย สวยเลยจังหวะนี้สวยเลยครับ มาครับมี นกกระจิบเจาะอยู่ช่วยกันเจาะช่วยกันเจาะช่วยกันตีในช่วงต้นเกมหน่อย ไม่ทำมาหากินกันหน่อยไว้ เก็บ stack ให้เราแบบตีไวด้วยนะครับ สัก4สัก5อะไรเงี้ยแล้วค่อยแบบไปเซิร์งฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ก็เวทเลย เคนยังอยู่แถวนี้อยู่นะครับสัญลักษณ์ของเขา
Enemy has been defeated.
ตีป้อมแบบ โอเคออกเลย
Team has destroyed a tower.
ตอนนี้ผมเลือกมาเป็นมุรามาสะนะครับยังไง late game ผมคิดว่าเราต้องสู้กับโตโร่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวอย่างยีน่าด้วยมันก็ออกเป็นมุรามาสะเลยนะครับตอบโจทย์เลยเกมนี้
รวมตัว
เขาเรียกว่าทั่วถึงตีแบบตีเจาะแบบทั่วถึง เคนอยู่แถวนี้เด้อระวังนะจ๊ะ
Dragon and Slayer
กำลังไป
เวทครับแล้วก็ดูดเลือดไปพลางๆด้วย
ส่งออกไปแล้ว เคลียร์ creep เคลียร์ creep
สลับ
โจมตี Abyssal Dragon
หายและ carry หมายกอด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แตกฟรีปะล่ะเคนก็อยู่ในโอ้โหกักด้วย แล้วอยู่แถวนี้เยอะด้วยนะครับ เอา Dark Slayer อยู่ โดนไดแน่เลยว่ะ ล้มหน่อยล้มหน่อยล้มหน่อยมาหาผมหน่อยเหมือนผมจะโดน แต่ไม่มาว่ะ
ฉันขอ
ไปเลนกลางแทนนะครับโตโร่ไปเลนกลางแล้ว
ช่วยดู
ก็ สันนิษฐานได้ว่าถ้าโตโร่ เลือกที่ไปเลนอื่นแล้วเนี่ย carry เขาจะไม่อยู่แถวนั้นนะครับโอกาสที่จะเจอ carry น้อยนะครับ หรือว่าถ้าเจอจริงๆก็
ศัตรูเรียก
อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนมากอะถ้า roam ไปไหน carry เขาจะอยู่แถวนั้นนะครับ ขอทีว่าเคนครั้งนี้ไม่มีพลาดเคนเคนเคน นี่มาแล้วครับเฮียวกะถามว่าเฮียวกะตอนนี้มันดียังไงครับพี่ เฮียวกะในส่วนตรงนี้มันจะสามารถ slow ฝั่งตรงข้ามได้ผมจะ slow เน้นหลักๆเลยนะเคนนะครับมันออกรองเท้าแว้นใน patch นี้หรือว่าแบทแมน patch ก่อนก็ออกรองเท้าแว้นนะครับสามารถตามได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวขาตายอย่างเทวนาถหรือว่า mage อย่างเจ้าแม่ตัวนี้นะครับเราตามได้หมดนี่ slow เลยครับ slow ก่อนเลย slow เอาแม่ก่อนเลย ค่อยมาเอาตัวลูก ค่อยมาเอาตัวลูก พุ่งแล้วตี ขอบนเพื่อนนะขอ buff แดง ติด slow ติดเฮียวกะ เพื่อน เพื่อนกูลงไปคุยกับรากมะม่วงพุ่งลงไปคุยกับรากมะม่วงเพื่อกัดฟันกัดฟันตีกัดฟันตี
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แล้วก็ ตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถบิวจริงๆอ่ะถ้าเจอตัวบางๆอ่ะบิวมาเป็นคลิใหญ่ได้นะครับแต่ว่า คิดว่าดาบแดงน่าจะตอบโจทย์มากกว่าไหนๆเราก็ออกมูรามาสาแล้วเนาะ เกมนี้มันจะมีตัวที่แบบหนาๆตัวเดียวจะเป็นโตโร่แล้วก็ตัดเลือดจะเป็นโตโร่ตัวเดียวนะครับงั้นให้ mage เราออกตัดเลือดคนเดียวพอเกมนี้เราไม่ออกตัดเลือดไปออก damage แทนเอาไว้ล้วงด้วยนะครับ ใช้ flicker ไปแล้ว flicker ไปแล้ว flicker ไปแล้วขอปาดแล้วออกเลยครับ มันก็จะมีเวลาของเราที่ใช้ ulti กัน stun สำหรับโตโร่แล้วก็อิลูเมียนะครับใช้ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าต้องใช้ไวๆหน่อยนะต้องล้วงเข้าออกไวๆหน่อยนะครับไม่งั้นนะออกยากเลย โอ้โหติด true damage true damage ช็อตนี้ ดึงมา ไม่เป็นไรครับเรารอที่จะเข้าป้อม แล้วเคนไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นติด stun ครับ ติด slow ตีหนึ่งทีขอ last เวลาเคนโผล่ตัวแล้วให้รีบเดินเข้าประชิดเลยนะครับเขาจะหายตัวไม่ได้ นี่คือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อใครไม่รู้ไงแบบมาเล่นใหม่แล้วเอ้ยจะเวลาที่เคนโผล่แล้วทำยังไงดีเดินใกล้ๆเขาให้ไวเลยนะครับ คอยหาช่องว่างเล่นนะครับ ไม่มีช่องว่างจริง ถอยก่อน flick ขึ้นมานี้ flick คืนนี่ครับ flick คืนนี่ครับ คืนนี่เอาขอตัวขออีกตัว ขออีกตัว ตัว อ้าวกูตายอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอพูดเพิ่มเติมนะถ้าใครเล่น carry อย่าไปหาทำที่แบบเคนโผล่แล้วเว้ย carry ใส่แม่งเลยอย่านะครับบางทีเขาสวนด้วย skill 2แล้ว1 stun ปุ๊บตายห่าได้เลยนะอันนี้เรื่องจริงนะประมาณนี้ ฟาร์มต่อไม่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ย นายเลือกที่จะโผล่แบบนี้ แล้วเรามีเฮียวกะ slow โอ้โหเดินติด slow แบบนี้ เรียบร้อยเลยครับผม
โจมตี Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
จ้า ใครออกรองเท้าแว้นนะครับเจอขวาน slow ไปนี่ ร้องไห้ทุกคนนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะเป็นการแบบเลือกตัวละครที่แบบแก้ทางง่ายๆเจอเคนใน patch นี้แล้วก็เจอยีน่าผมก็สวนด้วย Kil'Groth ทันทีเลยเนี่ย จะ เอาตีก่อนตีก่อน ตีก่อนเอ้ย แม่ บางทีสถานการณ์มันก็บีบบังคับให้เราตีแทงก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
ไม่มีจังหวะเล่นแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนไม่มีจังหวะเล่นเราก็ถอยก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเคสวยได้บอล แล้วจังหวะนี้ช็อตกลางช็อตกลางเลยช็อตกลางไปแล้วจ้า
Destroyed a tower.
เรากด ulti ออกไปเลยเมื่อกี้โดน stun เนี่ย โอเคเราค่อยไปเซตกันใหม่ตอนนี้เดินกลับก่อนต้องเดินกลับนะครับตอนนี้มียูโรเมีย ล้อเล่นเราจะ warp แล้ว skill หนึ่ง ถ้าส่งมาพึบรอด โอเคขโมย buff ขโมย buff แล้วจังหวะนี้ ตัดมาข้างหลังเลยครับ เดินตัดมาแบบโง่ๆสวย carry ก่อนเลยตัวปัญหา ตัวที่สองลง ล้มครับติด slow หัวโยกหัวจ้ะ no ไม่เคียว โอ้โหเคียวกูน่าจะไม่พอแล้วติดพลังแฝงระเบิดจากเคน เรียบร้อยครับผมเม่งโดนลูกคมเลยโดน stun เข้าทีร่วงเลยครับ ขอไปแดงเพื่อนกัน โอเคขอไปเช็คก่อนนะครับตอนนี้เราเพิ่งเกิด เอาจะ ขอตีก่อนเลยมูลามาสาลูกพ่อมูลาดูเลือดไหลไปน้ำ หลามไปไหนไหลไปน้ำ ฝากปิดสกอร์ด้วยจ้า โหอย่างนี้แทงเขาหมดแล้วนะครับ พร้อมลุยรอโอเมนแล้วก่อนพร้อมลุย ตัดเลยกันหน่อยตัดเลยกันหน่อย ระวังเคนโอ้โหระวังเคน ถอยดีกว่า โอ้โหแล้วล็อกได้ทันทีครับ แล้วยีน่า flicker มาจากนี้ dash 2ทีแล้วรำ หนึ่งจังหวะ dash 2จังหวะนะครับ ไม่ได้ dash 2จังหวะ ระเบิด2จังหวะ ชาร์จ คิดตั้งนาน ฮะนะสวนนะอ้าวติด อย่างงี้สวนติดอย่างงี้สวนมาฝั่งนี้เฮ้ยอย่าไปยืนข้างหลัง เมื่อกี้ carry เขายิงฟรีเลยฮะถ้าผมไม่ flicker เสียโดยใช่เหตุจริงๆ ไอเทมตอนนี้ยังไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรนะครับก็ เข้าไปล้วงตัวล้วงที่เราแบบอยากได้มากที่สุด ขอเซตก่อนเกาะเกิด เฮ้ย ทำนี้ก่อนนี้ แล้วก็ขอเวลาเซตตรงนี้แป๊บนึง เคียวแล้วก็ ไอเทมใหม่เผื่อไว้เผื่อได้ใช้นะครับเผื่อได้ใช้เซตมาเลย4อันแต่ก่อนจะเซต3อันเดี๋ยวนี้เซต4อันนะครับ มีโอฟ ล็อกชิล ล็อกชิลเสร็จเคียวเสร็จนะครับดิเมเชอร์ ถ้าตังพอนะถ้าตังพอเดี๋ยวน่าจะไม่พอนะครับ4ชิ้น เซฟไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ มาแล้วครับเคนดูลายเดินของเคนนะครับน่าจะมาจุดนี้ เรียบร้อยครับผม มาจริงๆจ้ะมาจริงๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ มาจริงนะจ๊ะมาจริงนะจ๊ะเหลืออีกหนึ่งตัว
An ally has been defeated.
ตีตี
Been defeated.
ตี นึกว่าจะเสียก่อเกิดซะแล้ว โอเค ทำไงดีเขากลับมาหรือเปล่าเนี่ยมีอิลูเมียกลับมา1ตัวนะครับ เวลาเรากลับไปเตอะไม่ดีกว่าดูดเลือดดูดเลือดมีคลิปป่าอยู่ มีคลิปป่ามีคลิปป่า โห late game นี่คลิปตีแรงมากนะครับ ดูดเลือดแทบไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันตีแรงนะครับ เอาดักเอาดักเอาดัก เดี๋ยวก็เสียไป2เหรอ ถ้ากลางเข้าอย่างงี้อิลูเมียตรงนี้ผมมี การซีซีด้วยครับอันตีของเราเรียบร้อยสวยป้อม สวยอย่างเดียวครับ รอไปในตอนนี้ กว่าตีแล้วป้อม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 ซัดเข้าป้อมฮะ เกมจบที่บ้านนะครับ คิวเราพอแล้วจบที่บ้านพอ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Kil'Groth offlane ใน patch นี้ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเอามาแก้ทางได้ถูกที่นะครับหรืออย่างแรกเลยเอามาแก้ในเลนก่อนแล้วถ้าดูป่าว่า เฮ้ยกูก็สามารถแก้ตัวนี้ได้เหมือนกันแล้วก็แก้ทางได้2ตำแหน่งแล้วนะครับเวลาที่เขามาต้อมเราหรือว่ามากดดันเลนเราอย่างเงี้ยเราจะได้สามารถรับไหวหรือว่า รับได้แต่ป้อมแตกก็ยังโอเคอยู่นะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Kil'Groth นะครับผมถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับผม